พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ลองคิดดูสิว่าถ้าวันนี้คุณเก่งขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งคุณก็จะเป็นคนที่เก่งขึ้นถึง สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะกลายเป็นคนใหม่ได้เลยทีเดียว หลักสำคัญในการพัฒนาตัวเองนั่นก็คือ การที่เราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆก้าวทีละก้าว ไม่ต้องเร่งร้อน แต่ทำอย่างต่อเนื่องไม่หยุด บางคนเข้าใจผิดว่าการจะไปให้ถึงเป้าหมายเร็ว ก็ต้องวิ่งไปอย่างสุดกำลัง จริงๆการวิ่งมันก็ดี ถ้าคุณมีพลังใจที่มากพอ แต่เชื่อไหมล่ะว่าหลายๆคนที่ทำแบบนั้น มักจะต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด เพราะมันเหนื่อย มันต้องฝืน มันต้องใช้ความพยายามที่มากเกินไป ธรรมชาติของมนุษย์เราไม่ชอบความยากลำบาก พอเจอกับความยากลำบากเข้าก็จะรู้สึกเหนื่อยยาก และในที่สุดก็ยอมยกธงขาว กลับไปอยู่อย่างเดิมมันสบายกว่ากันเยอะ แต่การค่อยๆก้าวทีละก้าว มันคือการที่เรากำลังค่อยๆเปลี่ยนความเคยชินของตัวเอง แบบไม่ต้องฝืน ไม่รู้สึกว่ามันยากหรือเหนื่อยเกินไป แต่ค่อยๆเปลี่ยนให้มันแทรกซึมเข้าไปในสายเลือด และกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา วิธีการทำแบบนี้จะทำให้คุณกลายเป็นคนใหม่ได้แบบงงๆ และกลายเป็นคนที่เก่งขึ้น พัฒนาขึ้นได้แบบมีความสุข แล้วคุณก็จะรู้สึกทึ่งในตัวเอง เมื่อคุณมองย้อนกลับไปในวันแรกที่คุณเริ่มต้นทำ มาถึงวันนี้คุณกลายเป็นคนที่เก่งมากขึ้นแล้ว